รักษารอยดำด้วยเลเซอร์ทำครั้งเดียวเห็นผลเลยไหม ผมเชื่อว่าคำถามนี้เป็นคำถามสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่มีปัญหารอยดำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรอยดำสิว รอยดำฝ้า รอยดำกระ หรือแม้กระทั่งแผลเป็นตามร่างกายนะครับ ต้องสงสัยกันอยู่ใช่ไหมครับว่าการทำเลเซอร์เพียงครั้งเดียวเนี่ยจะสามารถทำให้แผลตัวนั้นมันจางลงได้เลยหรือเปล่า ก่อนอื่นนั้นเราต้องมาเข้าใจก่อนว่าเลเซอร์รักษารอยดำมันทำงานยังไงนะก่อนนะครับ ก็คือผมเปรียบเสมือนกระดาษใบนี้เปรียบเสมือนผิวของลูกค้านะครับ รอยที่ผมขีดเขียนเป็นดินสอเนี่ยเปรียบเสมือนรอยดำบนร่างกายบนผิวหน้าของลูกค้านะครับ การที่คุณจะทำให้รอยดำมันหายไปจากกระดาษ มันคือการเอายางลบไปลบออกถูกต้องไหมครับ แต่ทีนี้เนี่ยการรักษาเนี่ยมันไม่ใช่การเอายางลบไปลบรอยดำแต่มันคือการใช้เลเซอร์เนี่ยเข้าไปทำลายเม็ดสีที่อยู่ใต้ชั้นผิวของเราให้มันแตกตัวออกนะครับ ซึ่งการใช้เลเซอร์มันจะเกิดจากการใช้ความร้อนที่มีความร้อนสูงมากๆ ชั่วขณะหนึ่งเข้าไปทำลายเม็ดสี ดังนั้นเนี่ยการที่คุณบอกว่าจะทำครั้งเดียวหายเลยไหมเนี่ยให้พิจารณาจากสองส่วนหลักๆนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือความเข้มของเม็ดสีตรงบริเวณนั้นๆ ถ้าคุณมีเม็ดสีที่มันจาง เช่นกระจางๆ รอยสิวที่จางๆ การทำเลเซอร์เพียงครั้งเดียวอาจจะทำให้รอยดำตัวนี้มันจางลงจนคุณพอใจได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารอยดำที่อยู่บนกระดาษเนี่ยเปรียบเสมือนรอยดำที่อยู่บนใบหน้าของคุณเนี่ยมันเข้มมากๆ การทำเลเซอร์เนี่ยเพียงครั้งเดียวอาจจะไม่ทำให้รอยดำตัวนี้มันจางลงแบบชัดเจน ดังนั้นเนี่ยมันจะต้องใช้ความต่อเนื่องในการรักษาอย่างสม่ำเสมอนะครับ และข้อที่สองนะครับก็คือเรื่องของการตอบสนองของตัวลูกค้าเองนะครับ เนื่องจากว่าการทำเลเซอร์ในแต่ละบุคคลเนี่ยการตอบสนองมันก็จะแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการตอบสนองของแต่ละบุคคล ถ้าลูกค้าตอบสนองต่อการทำเลเซอร์ได้ดีมากๆ การทำเพียงครั้งเดียวอาจจะทำให้รอยนั้นดูจางลงจนลูกค้าพอใจ แต่ถ้าลูกค้าเป็นรอยที่เข้มมากและการตอบสนองของลูกค้าเนี่ยไม่ได้ดีต่อเลเซอร์ อาจจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง เป็นอันสรุปว่าการทำเลเซอร์รักษารอยดำเพียงครั้งเดียวเห็นผลเลยไหมนะครับ ให้พิจารณาจากสองอย่างหลักๆ นั่นก็คือข้อที่หนึ่งรอยดำที่เกิดขึ้นบนร่างกายหรือผิวหน้าของลูกค้า และข้อที่สองก็คือการตอบสนองต่อการรักษาของลูกค้านั่นเองครับ